สวัสดีครับ วันนี้พบกันเป็นคลิปที่สี่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนจับคอร์ดในคีย์ G นะครับ ก็จะมีคอร์ด G E minor D งั้นเรามาดูกันก่อนครับว่ามันจับยังไง ครับ คอร์ด G ก็เริ่มจากนิ้วกลาง เฟสที่สามสายที่หก แล้วก็นิ้วชี้เฟสที่สองสายที่ห้าครับ แล้วก็นิ้วนางเฟสที่สามสายที่หนึ่งครับ ที่เหลือปล่อยเป็นสายเปิดนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ต่อไปคอร์ด E minor ก็จะนิ้วชี้เฟสที่สองสายที่ห้าครับ แล้วก็นิ้วกลางเฟสที่สองสายที่สี่ครับ เป็นอย่างนี้สองนิ้ว แล้วก็ที่เหลือปล่อยเป็นสายเปิดครับ ก็จะเป็น ต่อไปคอร์ด D คอร์ด D นิ้วชี้เฟสที่สองสายที่สามครับ แล้วก็นิ้วนางเฟสที่สามสายที่สองแล้วก็นิ้วกลางเฟสที่สองสายที่หนึ่งครับ แล้วอีกสองสายบนไม่เล่นนะครับ มิวไว้เล่นแค่สี่สายล่าง ก็จะเป็น ครับ เดี๋ยวเราจะเอาคอร์ดที่เรียนไปเมื่อกี้มาประกบกับเพลงนะครับ แล้วก็จะใช้คอร์ดในคลิปที่สามคือคอร์ด A minor กับ C มาประกอบด้วย เรามาดูเพลงกันเลยครับ ครับสำหรับเพลงที่จะประกบไปเล่นก็คือเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้ของ Getsunova นะครับ เทคนิคมือขวาก็จะเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยครับ ผมจะดีดให้ดูเป็นคอร์ด G กับคอร์ด D นะครับ ก็เป็นครับ มันจะเป็นประมาณอย่างเงี้ยทั้งเพลงอะครับ
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนดังบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดระวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไมเดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไมมองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไย อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น ภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอบอกให้ฉันได้รับรู้ ความในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ ว่าทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย